คนดีศรีสระแก้ว ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทประชาชน นางเตือนใจ ดอกบุญนาค เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบสี่ อายุ ห้าสิบสอง ปี ปัจจุบันรับราชการตำแหน่งรองผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะเชี่ยวชาญ โรงเรียนบ้านแก้งวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว พฤติกรรมด้านคุณธรรม ห้า ประการ ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตแบบพอเพียง และปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยนำหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันที่ดี บนเงื่อนไขความรู้และเงื่อนไขคุณธรรม มาเป็นหลักในการดำเนินชีวิต มีการประหยัดและอดออมเงินไว้ใช้ในยามจำเป็น ข้าพเจ้าได้ประพฤติและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามกรอบศีลธรรมและวัฒนธรรมไทย โดยเคร่งครัดในระเบียบวินัย ประพฤติตนอยู่ในจรรยาบรรณของครูมาโดยตลอด และไม่เคยถูกตำหนิ กล่าวหา หรือลงโทษทางวินัยใดๆ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตสำนึกของการเป็นข้าราชการที่ดี มีความรับผิดชอบ เสียสละ อดทน ซื่อสัตย์ สุจริต ในการปฏิบัติงานในสถานศึกษา ยึดระเบียบข้อปฏิบัติและกฎหมายของทางราชการเป็นหลักในการปฏิบัติราชการ รักษาจรรยาบรรณของข้าราชการครูอย่างเคร่งครัด ข้าพเจ้าเป็นผู้มีนิสัยทางด้านจิตอาสา จิตสาธารณะ และมุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยการสละกำลังกาย กำลังทรัพย์ และสติปัญญา ข้าพเจ้ามีความระลึกคุณถึงผู้มีพระคุณต่อเรา รู้ว่าบุคคลนั้นๆ ได้ทำประโยชน์ หรือให้ความช่วยเหลือข้าพเจ้าเอาไว้ ตัวข้าพเจ้าก็ไม่ลืมพระคุณนี้ ข้าพเจ้าได้ตอบแทนบุญคุณกับผู้มีพระคุณ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆดังนี้ เข้าร่วมฝึกซ้อมและเป็นผู้แสดง การรำอาศิระวีรกษัตริย์ องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงปัจจุบัน เป็นคณะกรรมการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ประจำจังหวัดสระแก้ว เป็นผู้แสดงมหรสพสมโภชในพิธีจัดทำน้ำอภิเษกของจังหวัดสระแก้ว